ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดู Chevrolet Colorado นะครับผม ปี 2013 นะครับ เป็น 4 ประตูนะครับ สีขาวด้วยครับตัวนี้ สีขาวนานๆทีจะมาคันหนึ่งครับ หายากสีขาวครับ ใครหากระบะ4ประตูสีขาวต้องคันนี้เลยครับ ของแต่งออฟโรดสวยๆครับ มีคิ้วล้อเบิกใหม่นะครับ ล้อแม็กหยดน้ำ ยางปี21นะครับ ยางใหม่ๆเลย ใหม่กริบเลยครับ ใช้ยาวๆเลยคันนี้ ติดลายมาใหม่นะครับ เป็นลายลิงนะครับตัวนี้ ราวหลังคาก็เบิกใหม่ นี่ครับ โลบาร์เบิกใหม่1ชิ้นนะครับ รถสวยๆครับ ทรงหล่อๆเลย สีขาวตัดดำแดงนิดๆครับ รถคันนี้ไม่มีโดเลยนะครับ ไม่มีชนเลยนะครับผม น็อตไม่มีขยับนะครับ คัสซีนี่เลี่ยมๆเลยครับ ข้างหลังก็เป็นลายอเมริกานะครับ มีสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องดีมากคันนี้ เครื่องเงียบเลย ดูรอบคันกันก่อนนะครับ ท้ายเป็นมังกี้คิง สี่ประตู โอเค เดี๋ยวมาดูภายในครับ ภายในก็สวยนะครับ เป็นเบาะ ผ้าสวยๆเลย จอ Android นะครับผม เปิด YouTube ดูหนังฟังเพลงได้สบายครับลื่นๆเลยครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ถุงพลาสติกไม่แกะเลยครับ ใหม่ๆเลย กล้อง หน้ากล้องหลังครับ ครบเลย หลังคาก็สวย นี่ครับ มีจอด้วย นี่ครับ น่าใช้มากคันนี้ครับ นี่ครับน็อตไม่มีแกะเลย ไม่เคยทำสีนะคันนี้เดิมๆเลย ใครชอบรถเดิมๆต้องคันนี้เลยครับ นี่ครับ เบาะสะอาดสวยครับ ไม่มีขาด โอเค เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องครับ รถวิ่ง 220,000 นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ ติดหมดทุกข้างนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูห้องเครื่อง หล่อจริงครับคันนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ สีก็ยังสวยนะมีรอยบ้างนะสีขาวนิดหน่อย โอเคเดี๋ยวมาลงเครื่องครับ ห้องเครื่องเดิมนะครับ นี่ครับน็อตไม่มีแกะเลยนะครับเดิมซอกเซิร์กเดิมหมดครับ เปื้อนหน่อยนะครับยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องครับวันนี้ นี่ครับเดิมเดิมทุกเม็ดครับคันนี้ รับประกันความเดิมเลยคันนี้เครื่องก็ไม่เคยทำนะครับเครื่องเดิมๆไม่มี remap นะครับ นี่ครับ ไอไม่มีออกนะผมสตาร์ทร้อนปกติแล้วนะ ใครหารถใช้งานอยู่ครับจัดไปเลยคันนี้ครับเดิมๆสวยๆราคา 200,000 กว่าบาทครับผม โอเคส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมเหมือนเดิม เก็บปลายทางนะครับราคานี้รวมส่งรวมโอนฟรีนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ